สำหรับใครที่สนใจจะฟาร์มร้านนี้เลย RexizShop รับบริการฟาร์มเลเวล Blox Fruits Grand Piece King Legacy และรับบริการฟาร์ม All Star และยังมีบริการ AFK เพชรและอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับผม HillyX กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาเปรียบเทียบการวางบลูม่า3ประเภทนะครับ ว่าประเภทไหนเนี่ยวางบลูม่าเป็นขั้นที่ 4 8 ตัวได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเล่นใน Infinite Mode แล้วตัวละครเนี่ยมันมีผลกับเงินด้วยนะครับ การเงินด้วยยิ่งตัวละครไหนเนี่ยที่เราเอาไปใช้การบ้านเนี่ยมันเคลียร์มอนเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ด่านมันยิ่งสั้นๆเนาะ ด่านมารินฟอร์ดอย่างเงี้ยใน Infinite เนี่ยคือด่านมันสั้นมากแล้วแบบเอากิลกาเมสไปใช้อย่างเงี้ยเงินมันก็จะได้เร็วกว่ากันนะครับ ซึ่งในวิดีโอเนี้ยผมเนี่ยใช้เบียวคูยะและเล่นในด่าน Soul Eater นะครับ ซึ่งก็คือ การเงินมันมีส่วนนะครับ ก็คือการเงินมีส่วนกับด่านแล้วก็ตัวละครด้วยโอเค ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้โฟกัสจุดๆนั้น ผมเนี่ยโฟกัสที่ว่าการวางบลูม่าแบบไหนเนี่ยได้เงินเร็วกว่ากันนะครับ แล้วก็เป็นขั้นสุดท้ายเร็วกว่ากันโอเค เราไปดู คลิปกันเลยดีกว่าครับ ก่อนไปดูเนี่ยผมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของผมนั่นเองโอเค let's go ไปดูกันเลย โอเคครับ ผมก็ได้ตัดมา 3 วิดีโอแล้วก็ 3 ประเภทนะครับ ที่คนวางบลูม่าแบบนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มดูประเภทที่1นะครับ ประเภทที่ 1 คือประเภทซ้ายบนนะครับ เป็นประเภทที่ วางบลูม่าพร้อมกัน 8 ตัวแล้วอัพพร้อมๆกันนะครับ อัพตัวละขั้นตัวละขั้นจน ไปขั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็ประเภทที่ 2 ซ้ายล่างนะครับ นั่นคือประเภทที่2นะครับ นั่นคือประเภทที่วางบลูม่า ทีละตัวนะครับอัพเป็นขั้นสุดท้ายแล้วค่อยวางเพิ่มนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นประเภทนี้นะครับ ซึ่งเป็นประเภทที่ ได้เงินช้าช้านะครับ ช้าแต่ไม่ช้าที่สุดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็สอนน้องๆผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเพิ่งมาค้นพบวิธีที่ฟาร์มบลูม่าเร็วที่สุดนะครับ นั่นคือประเภทที่3นะครับ ประเภทที่วางบลูม่า พร้อมๆกัน 2 ตัวนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการกอคลิปนะครับ ความเร็ว 2 เท่า แล้วก็ timing ของคลิปเนี่ย ต่างกันแค่เสี้ยววินะครับ หรือประมาณ 1 วินะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย เพื่อนๆก็ดูเลยครับว่า ซ้ายบนขวาล่าง ซ้ายบนซ้ายล่างแล้วก็ขวาเนี่ย มันพร้อมๆกันเลยเนาะ เนี่ย อันนี้คือผมลืมกด next wave นะครับ มันเลยช้ากว่าปกติ ไป 1 วินะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ผมก็ใช้ 2 จอนะครับ คือตัวละครที่กันบ้านแล้วก็ด่านเนี่ยมีผลกับการเงินนะครับ ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้โฟกัสจุดๆนั้น เราเนี่ยโฟกัสที่การวางบลูม่าเป็นขั้นที่ 4 8 ตัวเร็ว ที่สุดคือประเภทไหนนะครับ โอเค ไม่งงเนาะ ผมก็ใช้ ID สำรองในการมา การบ้านนะครับ เพราะผมเนี่ยไม่อยากรบกวนน้องๆนะครับ มาในคลิปนะ เพราะผมอัดผิด ผมเนี่ยเป็นคนที่อัดคลิปผิดหลายรอบมากๆ ซึ่งผมเนี่ยก็ตัดคลิปนี้คือแบบปวดหัวมากๆเลย คือแบบ ต้องทำยังไงให้คนดูเข้าใจ ต้องทำยังไงแบบ อธิบายยังไงให้คนดูเข้าใจมันก็แบบงงๆกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะ โอเค เรามาลองดูกันเลยดีกว่า ผมเนี่ย เป็นประเภทที่2นะ ซึ่งเป็นประเภทที่ผิด ผมก็ได้แก้ไขปรับปรุง โอเค wave 5ละ บูม่าก็จะเป็นขั้นที่3แบบนี้ โอเค โอ้แต่ดูมุมซ้ายบนสิ มุมซ้ายบนนี่คือแบบบูม่าแบบ ยังแบบ เห็นแล้วหงุดหงิดนะ คือวาง8ตัวแล้วแบบขั้นแรกหมดเลยคือหงุดหงิดมากๆนะ ซึ่งแต่ถ้าเป็น Infinite Mode อะผมว่าไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นพวก Challenge 1 แล้วก็ Raid แล้วก็ Trial อย่างเงี้ย Story อย่างเงี้ยคือปวดหัวมากๆ แต่ Infinite นี่คือโอเคจะวางคุณจะวางแบบไหนก็ได้ เราไม่ว่ากัน แต่ถ้าแบบด่านที่แบบจำเป็นต้องแบบรีบใช้เงินจริงๆอะคือแบบถ้าเจอแบบนี้ผมหัวร้อน ค่อนข้างหัวร้อนนะ ค่อนข้างหัวร้อนทีเดียว เนี่ยคือวิธีที่ขวาเนี่ย มุมขวาเนี่ย วิธีที่3เนี่ย ประเภทที่3เนี่ย คือแบบบูมาได้2ตัวละ แต่ยังอัพเป็นขั้นที่3อยู่ ซึ่งเนี่ยจุดความเริ่มแตกต่างคือจุดตรงนี้เลย จุดที่ wave ที่7เลยเนี่ย โอเคนะ พอ wave ที่8ปุ๊บ บูมาตัวแรกจะเป็นขั้นที่3เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็วางบูมาเพิ่ม เพื่อนๆสังเกตได้ บูมา ซ้ายล่างกับขวาเนี่ย เริ่มต่างกันละ เริ่มต่างกันละ เงินเริ่มต่างกันละ โอเค เริ่มต่างกันมาเล็กน้อยแล้วตอนนี้ โอเค รอ next wave เป็น wave ที่8โอเค โอเค เพื่อนๆดู นี่คือความแตกต่าง บูม่าซ้ายล่างนะครับ เป็นขั้นที่4 2ตัว แล้วก็ขั้นที่2 1ตัว แต่มุมขวาเนี่ย คือเป็นขั้นที่3 1ตัว ขั้นที่4 2ตัว แล้วก็ วางตัวที่4แล้วอ่ะ เนี่ย แตกต่างปะเพื่อนๆแตกต่างปะเนี่ย ดูเงินแตกต่างกันไหม เนี่ย อัพปุ๊บ เนี่ย นี่คือเริ่มเห็นแตกต่างละ เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วเนี่ย เนี่ย แตกต่างกันละ ซึ่งมันก็แตกต่างพอสมควรนะครับ ใน Infinite Mode นี่คือไม่เห็น คือแบบ อาจจะว่าคุณจะวางแบบไหนก็ได้ แต่ใน Challenge ใน Raid ใน Trial ใน Story Mode ผมเห็นนี่คือผมหัวร้อนมากเลย ผมก็ซึ่งสอนวิธีผิดๆกับน้องไปด้วยนะ ก็ขอโทษนะครับ โอเค ผมก็ได้พยายามปรับปรุงลองดูว่าแบบไหนเร็วที่สุดก็คือวิธีนี้นะ วิธีที่ขวามือเลย ซึ่งผมเคยเห็นคนประเภทนี้วางนะครับ ผมก็ไปคัดค้านเขานะ บอกว่าอย่าวางแบบนี้ ซึ่งผมก็ผิดเอง ผมขอโทษนะครับ โอเค คือถ้าวิดีโอไหนเนี่ยมันหยุดไปคือแปลว่าวิดีโอนั้นนะคือบูมาครบละเนี่ยคือหยุดละ wave 12ใน wave 12หยุดละ แต่ซ้ายล่างเนี่ยคือ next wave ที่ wave 13เนี่ยเพิ่งได้อัพนะเพื่อนๆรอดู ตอนนี้บลูม่าตัวที่7ไอตัวที่8ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะเคลียร์ wave เพื่อนๆเห็นปะผมจะกอให้ดูเนี่ย wave เคลียร์ คือตอนนี้12ใช่ไหม12ปุ๊บ12ปุ๊บมัน wave เคลียร์ เนี่ย wave เคลียร์เป็น wave ที่13ละเนี่ยเราเพิ่งมีเงินอัพบลูม่าเนี่ยมีเงินอยู่3,300เห็นไหมมุมล่างเห็นปะ เนี่ยคือแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันละบลูม่าเนี่ยแตกต่างกันมาก คือสำหรับผมมันแตกต่างกันมากนะซ้ายล่างกับขวาเนี่ยซึ่งไม่ต้องถาม สายบนคือคนละฟ้ากับเหวกับขวาเลย คือบลูม่าเนี่ยแตกต่างกันละเนี่ยวิดีโอด้านล่างหยุดไปละคือบลูม่าครบละนี่ wave 13ถึงได้เนี่ย ซึ่งสายบนกับขวา สายบนกับสายล่างนี่คือพอๆกันเลย ได้บลูม่าพอๆกันเลย แต่ว่าวิธีซ้ายล่างน่าจะเร็วกว่าสายบนแล้วก็วิธีขวาเนี่ยน่าจะเร็วกว่า2วิธีเลยก็ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้เห็นคลิปวิดีโอนี้มีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของผมนั่นเองซึ่งวิดีโอนี้ผมก็แบบตัดนานตัดงงกว่าคนผู้ชมไม่เข้าใจผมก็พยายามตัดให้คุณผู้ชมเข้าใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคคลิปในวิดีโอวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายเป็นคลิปสั้นๆนะ